สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bear Fuxkrorn Channel นะครับ แบร์ อยากไป EP นี้นะครับผมมาที่นราธิวาสนะครับเป็น ดีน่า ชาบู บุฟเฟ่ต์โคขุนนะครับ ก็ เนี่ยบรรยากาศในร้านวันนี้คนเยอะมากนะครับวันนี้เป็นวันรายที่3นะวันที่ผมมาเนี่ยครับคนเยอะมากนะครับ ดูนะครับนี่บรรยากาศในร้านนะครับวันนี้คนเยอะมาก โอเคนะครับ
Ni Cina ke? Wah dah. Cina ke? Jatuh. Pelan dah.
ยัด
Wait. Tak betul pula. Lihat. Mami dia ni pada pakai.
โอเคทุกคนครับก็ นี่ผมจะมา บอกคือผมกินแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอก ราคาคร่าวๆนะครับถ้าใครจะมากินนะครับเนี่ย ก็ ผมมาทั้งหมดนี่5 คนนะครับ ก็เนี่ย2 คนนี้ราคาจะเหมือนผู้ใหญ่เลยนะครับ ก็คือ4 คนก็คือ956 บาทนะครับ แต่ว่าก็ ตัวเท่านี้คนนี้นะครับก็เป็นเด็กนะครับ120 เซนนะครับก็149 บาทนะครับ ในราคานี้ผมบอกราคานะราคาของการที่จะมากินอยู่ที่นี่นะครับ
Yang mamang.
แล้วก็เดี๋ยวผมจะ
Mamang.
พาไปดู อ๋อลืมไปนะครับก็จำกัดเวลานะครับเนี่ย ลุงผมเนี่ย
Si.
มาเมื่อกี้ประมาณ 3:30 นะครับ
Ni duk
ก็เอาไว้ออก
cobek dengan sudu.
5:30 นะครับ
Ni cobek sudu ni.
นี่ ในเวลานะครับเขียนตรงนี้เลยนะครับ
Punya.
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ ตอนนี้จะเป็นของที่มาเอานะครับมาเอาไปกินนะครับนี่จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตู้ของเนื้อสไลด์นะครับแต่ว่าเนื่องจากคนเยอะนะครับก็ เขาก็มาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวก็มาแหละนะครับ นี่เป็นของผักนะครับผักน้ำจิ้มนะครับ ก็ตรงนี้ไอศกรีม นี่ ตรงนี้จะเป็นผลไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำดื่มนะครับมีน้ำแข็ง โอเคครับผม ครับทุกคนครับก็ตอนนี้ผมกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเวลานะเมื่อกี้ผมบอกว่า2ชั่วโมงจริงๆแล้วมันแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับผมดูเวลาผิดไปแล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาไปไปกลับบ้านกลับบ้าน